กูบ่ทนแล้วมื้อนี้ กูบอกแล้วถ้ามันมีเรื่องผู้หญิงมาแบบนี้ กูบ่เอามึงคืนดอก
ขอโทษ
มึงอยู่ผู้เดียวไปเลย
ขอโทษ
กูบ่อยู่นำมึงอีกจักเทื่อนี้
สิไป
มึงไปนอนขอเลยบ่เป็นตี ไปเลย กูไปเอง
ไปอีหลี
อยู่บ่ได้ดอกเว้ย ไผสิอยู่นำมึงได้ ไปแค่นี้ละ
ขอโทษได้บ่
อย่ามาบอกนำกู
ขอโอกาสสักครั้ง
เนื้อกู หยุด
ขอโอกาสสักครั้ง
บ่ จักครั้งสองครั้งก็บ่มี
แล้วลูกล่ะ
บอกปะ เอาเร็ว เอา
เตง ขอโทษ
อย่ามาบอกนำกู
ขอโทษ
ไปแล้วมื้อนี้
กลับมาก่อน ที่ไปอีหลีเตะ
เออ
เดี๋ยว ที่ไปอีหลีเตะ
เออ
บ่ให้โอกาสเขาบ่
บ่
อย่าเพิ่งไป
มันหยังอีก มึงยังสู้กับกูอีก ฟ้าวบอกมากูไปแท้มื้อนี้
ยังสิไปอยู่บ่
กูไปก็ได้ เก็บเข้าบ้านให้แน่
บ่ต้องไปดอก มา เราจัดให้มา